เราจะไปเกาะเสม็ดกัน เย้
ทำไมล่ะเธอ
ตอนนี้ถึง
กินอ่ะ
อยาก
ทะเลแล้วทุก
ฮะ
โอ้ นี่ดูของ
คน
เอาไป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 
เล่นนี่
เออ
ถึงทะเลแล้ว
ก็ไม่เดี๋ยวซ้ายไม่ได้กินนี่
เย้ถึงทะเลแล้ว
ดูได้มีตะโลดเปล่า
ตอนนี้ถึงท่าเรือแล้วนะครับ เราก็ต้องมารอเรือกัน
ฮะ
โอเค ตอนนี้เราก็ได้นั่งเรือแล้วก็
รถได้ยังอ่ะ
เอาโทรศัพท์ไปข้างในดูโอ้แต่คลิปนี้ไม่มีเพลงนะเพราะว่ายังไม่ได้เตรียมเพลงเลย เรือออกแล้ว
นะออมสินว่าววุ่นเลยนู่น ว่าวนู่นฝั่ง
ตอนนี้ถึงท่าเรือแล้วนะครับ มีนางยักษ์แล้ว นางผีเสื้อสมุทร
เอาแล้วอยู่ฝั่งด้านเขา
ไข่จับ
ดูเด็กคนนี้นะครับ เก่งมากเลยครับ ว้าวสุดยอดมาก
เหมือนรถไฟเลยที่รับห่วงอ่ะ
นี่ไงทางนี้เขาจะเป็นคนผูกเนี่ยเห็นไหม นี่ทางนี้เขาจะเป็นคนผูก
เนี่ยถึงท่าเรือแล้ว ครับพอถึงไอ้นี่ละอึ๊บอึ๊บ
ไอ้ที่
เปี้ยง
ฝรั่งขายยางนะ
ถึงโรงแรมแล
ถึงแล้วไป
แต่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะ
้ว เฮ้ยไม่ได้เขียว ก็ตอนนี้มาถึงโรงแรมนี้แล้วโรงแรมนี้เรียกว่าแสงเทียนบีช โรงแรมนี้กฎห้ามก็คือ ห้ามเอา ของกินมาแต่สิ่งที่เรามา ขนม <laughs> มันก็ของกินเนี่ยแหละ เดี๋ยวไปเจอกันในโรงแรมนะครับตอนนี้เนี่ยถึงรีสอร์ทแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูห้องน้ำก่อน
เข้าเร็วๆยุงยุงยุง
จุงจุงจ้า ตรงนี้ก็เป็นสบู่แสงเทียนบีชก็ตรงนี้ก็เป็นที่อาบน้ำนี่ก็โถส้วม แล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำ เฮ้ยเอา ไฟตก
นี่อดีตที่กินอาหารเช้า
แล้วก็ตรงนี้
ไปเล่นน้ำทะเลกัน
กี่โมงแล้ว
แล้วก็เดี๋ยว
บ่ายสามเนี่ยแต่งเปลี่ยนชุดได้เลย
ก็ เล่นน้ำกันเลยดีกว่า ไฟโชว์ครับ เย้
เสียงดังคนอื่นเขา
โอ้ โอ้ พนัก กัน โอ้ย อุ้ย อุ้ย ระวังโทรศัพท์แม่ผมนะครับ ระวังโทรศัพท์แม่ผมนะครับพี่ ดูนะครับ อุ้ย โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อู้ ผมไม่เป็นไรครับพี่ โหน่าหวาดเสียวมากเลยอ่ะ ดูนี่ทุกคน
Get ready now.
มาดูพวกก้ากันหน่อยครับ
เดี๋ยวพี่ไหมเข้าเลย
อุ้ย ดูพี่กันนะครับ วงกลมเลย
Watermelon sky, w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 atermelon sky.
ดู ขออาหารกินอย่างเดียว ขออาหารกินอย่างเดียวตัวนี้ ยังไม่ทันดูสัตว์เลย สวัสดีครับในยามค่ำคืน ก็ วันนี้ เรามา หาสัตว์กัน แล้วก็มีสัตว์ ตัวนี้ก็คือหมา
เดี๋ยวตาก็
เป็นหมานะครับก็เดี๋ยวหมาเขาช่วยหาน่าจะหากิน เจออะไรอ่ะ ปูเหรอ
เออ
ไหนอ่ะ
ที่เห็นปูอยู่ตัวเล็กๆ
อย่าไปเหยียบ ปูอะไรปูเล็กๆเนี่ย
ตัวเล็กๆปูลมมา ปูลมมาลูก
มันไม่ค่อยสว่าง นี่อะไรอ่ะ
ขยะ
ขยะ <laughs> หมาเรียบร้อย แฟลชยังดีกว่าอีกแฟลชโทรศัพท์ เดี๋ยวตอนเช้าก็เล่นทะเลกันอีกก็ หมาตามมา นี่ตามมา อ้าวเฮ้ยอันนี้ดับ อ๋อยังได้อยู่ยังได้ มากันละเด็กมา แล้วก็ ส่ง สัตว์ไป โอ้ตอนนี้หาสัตว์ไม่เจอเลยอ่ะ
นี่ไงไม่มีอะไรแล้ว
ช่วงนี้ไม่มีสัตว์เลยอ่ะ
ไม่มีเลย ไม่มีสักตัวเลย
ตรงนี้มันน่าจะเป็นน้ำกร่อย
นี่น้ำขึ้นนี่มันจะมีลูกปลา
เออ
ตามหลักมันต้องมีลูกปลาไง
ใช่ มันเป็นน้ำกร่อยตรงเนี้ย
มีไหมล่ะ
เนี่ยตรงนี้เป็นน้ำจืด
เอานี่ไงมันต้องมีปลาแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
เอายืนดูดิมีป่ะล่ะ
ดูกันว่ามีปลาไหม นี่ไง
ไหน มีไหม
ที่ยังเห็นปลาสีขาวเลยนะนี่ไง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 
ไหน <laughs> เฮ้ย มีลูกปลาด้วยเว้ย เออเนี่ยถ้าน้ำก่อยมันจะมีลูกปลาไง
รู้ได้ไง ทุกคนดู ตอนนี้เรามาดงสัตว์ประหลาดนะ ตอนนี้มีไอ้พวกอะไรเนี่ย จิ้งหรีดเหรอ เนี่ย เราเจอไอ้ตัวแมลงพวกเนี้ยที่เราถ่ายให้ดูอ่ะ ใครรู้บ้าง มีตัวหนึ่งเล็กตัวหนึ่งโต โอ้ เหยียบแล้วมั้ง มันมีตัวหนึ่งโตเนี่ย ใครรู้อ่ะ ไฮโซพอตเหรอ เนี่ย ที่เราถ่ายให้เมื่อกี้มันเป็นตัวอะไรใครรู้บ้าง เฮ้ยตรงนี้มีปูเหรอ เฮ้ย ตอนแรกนึกว่าปูอ่ะ เจอไอ้ตัวนี้เต็มเลยอ่ะ ใครรู้บ้าง สัตว์ทะเลกั้งหรือเปล่า ทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงเมืองไทยแล้วนะทุกคน อุ้ย ยังไม่จบแค่นี้นะครับ เราจะไปสวนไผ่มีสุขกัน เย
Go go
้ นี่นะครับ
หนูจ๋ากินได้
ก็ มาถึงที่ ไผ่มีสุขแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นนมนางยักษ์ครับ ส่วนตรงนู้นนมนางเงือก
แล้วนมอยู่ไหนอ๋อ
เฮ้
อันนี้เหรอคะที่ลากลงมากินในน้ำ
แล้วค่ะ ทนกระแสเรียกร้องไม่ไหวค่ะ ตามล่าหานกค่ะ ที่สวนไผ่มีสุข วันนี้มาชิมกันนะคะ พร้อมไหมคะ
งั้นตัวกินนะ
ไม่ได้ <laughs> อุ้ยลูกเก่งกว่าอีก ลูกเก่งกว่า
อ่ะหยุดก่อน ออมสินอย่าทักแม่สิ เอามาอ้าปากกว้าง เฮ้ยอย่าหัวเราะดิหัวเราะ
อุ๊
อุ้ย อุ้ยอย่าทำตาเหลือก แมงหวี่เข้าจมูก
เดี๋ยวจะกินนมนางยักษ์กัน
ปากใหญ่ซดนมด้วยนะ
กัดเปาะ กัดเปาะ
นี่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย